Ignite is an ongoing series of speedy presentations. They've ranged from building multi-person pogo sticks to hacking chocolate. Any topic that geeks hold dear. Each speaker gets only 5 minutes and 20 slides that auto-advance every 15 seconds.
ชัยโย ร้อง ให้ระทึกกึกก้องทั่วปัตตภี ชัยโย ร้องให้ระทึกกึกก้องทั่วปัตตภีจะขอเล่าประวัติผมนี้ จะขอเล่าประวัติผมนี้แค่เป็นคนดีเท่านี้ก็เพียงพอ นะครับคนเรานะครับเลือกเกิดไม่ได้ นะครับเลือกที่จะเกิดในที่ดีๆเลือกที่จะมีพ่อแม่นะครับครอบครัวอยู่ด้วยกันพร้อมหน้า ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ไม่สามารถเลือกเกิดได้ นะครับผมนะครับเป็นชาวเขานะเรียกว่าชาวเขาเผ่าปะหล่องหรือเรียกว่าดาราอางนะคะอาศัยอยู่แถวชายแดนนะครับทางจังหวัดเชียงราย นะผมอพยพนะครับตามพ่อแม่มานะครับเพื่อมาหางานทำอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร นะครับแล้ว ผมได้เกิดแรงบันดาลใจนะครับก็คือตั้งแต่ตอนที่ผมอายุประมาณ10 ขวบนะฮะในระหว่างทางที่ผมเดินกลับบ้านนะครับไปหาแม่เนี่ยผมได้ไปเดินเตะ ถุงกล้วยแขกอยู่ถุงหนึ่งนะฮะแล้วผมก็สงสัยนะครับด้วยความที่เป็นเด็กแล้วสงสัยก็เลยหยิบถุงกล้วยแขกขึ้นมาดู นะครับโอ้อาจารย์นะฮะผมอยากอ่านหนังสือมากนะฮะอยากดูภาพอยากรู้ว่าในนั้นอ่ะมันเขียนว่าอย่างไรนะครับผมก็ อ่านไม่ออกนะครับเพราะว่าเรียนหนังสือไม่ได้ประกอบกับการทางบ้านไม่สนับสนุนให้เรียนนะครับเพราะว่าบอกว่าเรียนไปทำไมเราเป็นคนพม่าแบบนี้เป็นสัญชาติไม่มีสัญชาตินะบุคคลไร้รัฐไร้สัญชาติคือไม่มีรัฐไหนรับรองเราว่าเราเป็นบุคคลประชากรรัฐนั้นนะครับก็เลยไม่ต้องเรียนหรอกอะไรแต่ด้วยความที่ผมอยากเรียนหนังสือก็เลยบอกแม่ผมอยากเรียนหนังสือ นะจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับ ถ้าไม่เจอถุงกล้วยแขกผมจะไม่สามารถมายืนที่นี่ได้ นะครับแล้วผมก็ทำกิจกรรมมาด้วยนะครับเรียนไปด้วยนะครับในการที่ผมเรียนหนังสือนั้น ผมก็ทำกิจกรรมด้วยนะครับกิจกรรมเพื่อสาธารณะนะครับก็โดนนะครับเพื่อนๆหลายคนบอกว่าจะทำทำไมกิจกรรมเนี่ยทำแล้วเรียนก็ไม่ได้คะแนนดีนะครับแถมครูก็ยังว่าการบ้านก็เยอะ นะครับผมก็เลยบอกว่ากับเพื่อนๆว่านะครับการเรียนก็สำคัญการทำกิจกรรมก็สำคัญนะครับโดยที่ผมถือว่าการเรียนนะทำให้พวกเรามีงานทำจริงไหมครับ กิจกรรมทำให้พวกเราทำงานเป็นจริงไหมครับ ใช่ถ้าเราเรียนอย่างเดียวติดสอบติดสอบติดมหาลัยดังๆเราไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเราก็เอาตัวรอดไม่ได้ในสังคมของเรานะครับและในการทำกิจกรรมของผมนะครับก็ได้นำนะครับประยุกต์นะครับความสามารถพิเศษตัวเองนะครับตัวเองส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่ชอบ ด้านศิลปะและวัฒนธรรมไทยอะไรแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโคลงฉันกาบกลอนร่ายนะครับก็จะนำประยุกต์นะครับมาบูรณาการกับการทำกิจกรรมของผมนะครับแล้วก็นะครับ ทำมาเรื่อยๆนะครับจนได้รับรางวัลต่างๆมากมายนะครับหนึ่งในนั้นนะครับที่ผมภูมิใจนะครับที่เด็กไร้รัฐไร้สัญชาติอย่างผมนะครับได้ไปวันนั้นเมื่อปีที่แล้วนะครับได้ไปเข้าเฝ้านายกแล้วก็ได้เป็นตัวแทนนะครับของเด็กและเยาวชนของโครงการอะไรท่องเที่ยวทั่วไทยฟื้นฟูเศรษฐกิจคึกคักอะไรเนี่ยได้ไปขับเสภาต่อหน้านายกรัฐมนตรีนะครับเป็นสิ่งที่แบบว่าเด็กต่างด้าวนะครับตาแป๊บแววนะฮะได้ไปเข้าเฝ้าผู้นำประเทศของประเทศไทยนะครับถึงแม้นะครับว่าวันนี้ ผมยังไม่ได้สัญชาตินะฮะก็ยังจะสู้ต่อไปนะครับคิดว่าสักวันหนึ่งนะถ้าเราก็คงจะได้เป็นคนไทยนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่เป็นคนไทย ไม่ใช่คนเดียวนะครับที่เป็นคนไร้รัฐสัญชาตินะครับที่มาทำกิจกรรมแบบนี้ ผมภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือได้มาเป็นตัวแทนของเด็กไร้รัฐไร้สัญชาติทั่วประเทศไทย นะครับได้มาพูดถึงประสบการณ์ในการทำกิจกรรม นะครับแล้วก็ ผมอยากจะชวนทุกท่านว่าขนาดแม้แต่ผมนะฮะยังเป็นเด็กไร้รัฐไร้สัญชาติแบบนี้ยังทำกิจกรรมนะครับที่ทำให้ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะด้านศิลปะและวัฒนธรรมไทย ผมอยากถามทุกท่านว่า ทุกท่านเป็นคนไทยแท้ๆนะครับในบัตรประจำตัวประชาชนของท่านเขียนว่าสัญชาติไทยท่านภูมิใจหรือยังครับ ภูมิใจสิครับพวกผมนี่ภูมิใจนะฮะเพราะว่าสัญชาติอะไรสัญชาติพม่า นะครับแต่ผมอยากบอกให้ท่านว่าสัญชาติไทยขอให้ท่านนั้น จงภูมิใจเถอะครับว่าท่านนั้นได้เกิดที่ประเทศแบบว่าอุดมสมบูรณ์นะครับมีพระมหากษัตริย์ที่ นับได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยสุดท้ายนี้นะครับผมอยากบอกทุกท่านว่า ไม่ว่าจะเป็นพรุ่งนี้ เดือนหน้าปีหน้า หรือชาติหน้า นะครับ ถ้าผมตายลงนะผมก็ไม่เสียใจนะครับที่ได้ เติบโตบนผืนแผ่นดินไทยและก็ได้ร่วมกันช่วยอนุรักษ์ศิลปะฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราที่นับวันนะครับยิ่งจะลด น้อยลง อยากให้ทุกท่านนึกถึงตรงนี้ไว้มากๆนะฮะอย่ามัวแต่ไปเห่อศิลปะและวัฒนธรรมของต่างชาติมากๆสุดท้ายนี้ ผม รักประเทศไทยรักแผ่นดินไทยขอบคุณครับ